หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆตัดพ้อขนาดนั้นใน
อ๋อ
โซเชียลของเรา
เรียกว่าหลายคนเป็นห่วง
หลายคนเป็นห่วง
เป็นห่วงก็ ถ้าถามว่าตัดพ้อไหมก็มีส่วนตัดพ้อด้วยแต่ว่าที่ลงไปเพราะว่ามันคือความจริง
หลายคนไปมองว่าเรื่องความรักหรือเปล่า
มันก็อาจจะก็เกี่ยวค่ะเพราะว่าที่ลงไปมันก็เรื่องความรักกันเนาะแม่เนาะคือเราแค่มองว่าไอ้ที่เราโพสต์มันคือพื้นฐานของความจริงว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งหรือจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยควรจะอยู่ในพื้นฐานของความซื่อสัตย์แล้วก็ความไว้ใจด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รักกันแล้วหรือว่าเราแบบไม่ได้มีรู้สึกดีต่อกันแล้วอะไรเงี้ยก็แค่เลิกกันไม่ใช่แบบนอกใจคือแค่เหมือนเราไปเจอคำคมแล้วมันแบบเอ๊ะมันโดนใจว่ะมันใช่ว่ะเราก็เลยเอาไปโพสอะไรเงี้ยแม่
แต่จริงๆเราไม่ได้แบบว่ามีปัญหาที่มันรุนแรงจนถึงขั้นแบบมันทำให้เรานอยใช่ไหม
ไม่คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือน เราไปเจอเขาเรียกว่าแคปชั่น โดนใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงจังเลยอ่ะมันตรงใจที่เราอยากจะพูดเราอยากจะแบบ ออกมาพูดว่าแบบเนี่ยทุกคนน่ะฟังไว้นะถ้าเราจะมีความรักอ่ะเราต้องซื่อสัตย์ เราต้องรักเดียวใจเดียวถ้าเราเลือกที่จะมีคนคนหนึ่งแล้วเนี่ยต้องรักเขาแล้วก็ถ้าเราไม่รักเขาเนี่ยแค่บอกกันตรงๆไม่ใช่แบบนอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้โอเคหรือยังตอนนี้โอเคหรือยัง
มันโอเคค่ะทุกคนมันโอเคมันโอเคมันโอเคมาก
เพราะว่าเหมือนไปเชียร์บอลกันมาหรือเปล่านะ
เอ๊ะทำไมรู้นะ
<laughs> เหมือนไปเชียร์บอลกันมาหรือเปล่า
เอ๊ะ ทำไมรู้นะคือยังคุยปกติทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างปกติแล้วก็ แม่เชื่อไหมว่าไม่ปกติตอนข่าวออก พอแล้วพี่เขาก็งงว่าเอาเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบเหมือนด้วยความที่ก็มีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทุกคนเป็นห่วงด้วยก็เข้าใจว่าเป็นห่วงถามไถ่ว่าน้องเป็นยังไงน้องโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบทางบ้านพี่เขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยทะเลาะกันหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นดีๆกันอยู่เลยก็เลยแบบส่งข้อความไปถามทีนี้เขาก็แบบเหมือนเครียดเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คือแต่ก็คือเขาก็คือไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่างงเฉยๆ
งงทุกคนต่างคืองงคือเขายังถามเลยว่าแบบโพสต์ทำไมอะไรเงี้ยด้วยความที่หนูอาจจะคิดน้อยด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบการที่เราแค่โพสต์อะมันจะถึงแบบเป็นเรื่องแบบใหญ่โตอะไรเงี้ย
เออ ทำให้พี่เขาคิดมากด้วย
ใช่ทำให้แบบใครหลายๆคนเป็นห่วงด้วยก็แบบต้องขอโทษด้วยที่แบบอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการโพสต์อะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าเหมือนเราเห็นอะไรที่เราถูกใจแล้วเราก็เลยแบบโพสต์
ยืนยันว่ายังความรักยังโอเคเนาะ
ความรักยัง happy โอเคดีมากค่ะทุกคนก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจเหมือนเดิมว่าแบบขอให้ตลอดรอดฝั่ง
อ่า <chuckles>